กำลังจะมาขายในไทยแล้วครับ กับคันนี้เลยครับ Toyota GR Yaris เจ้ารถแรงแห่งยุคนะครับจาก Toyota รถคันนี้ครับเป็นรถที่มีความพิเศษครับ เนื่องจากว่าเป็นรถหนึ่งในไม่กี่คันนะครับ ตาม Homologation World Rally Championship นะครับที่ทำออกมาขายจริง และให้ลูกค้า Toyota ได้จับจองครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าเจ้า Toyota GR Yaris นั้น มีอะไรดีกับราคาที่เขาลือกันว่าจะไม่เกิน สองจุดเจ็ด ล้าน เอาละครับพาชมภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกก็คือเป็นเรือนร่างที่พัฒนาบนเรือนร่างเดียวกับ Toyota Yaris นะครับ แต่ไม่ใช่ Yaris บ้านเรานะ เป็น Yaris ของเวอร์ชันยุโรปกับญี่ปุ่นนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะออกแบบให้ช่วง grille เนี่ยหรือช่วงกระจังหน้าเนี่ยมีความใหญ่นะครับ เพื่อที่ว่า เห็นไหมสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างหลังกระจังหน้านั่นก็คืออินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งการรับลมจากอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่เนี่ยทำให้ช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็กันชนเนี่ยจะมีความหนานะครับ เป็นความโดดเด่นของเจ้า GR Yaris นะครับ ช่วงกระจังเนี่ยจะแคบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วจุดที่ระบายความร้อนหลักๆก็คือกระจังหน้าข้างล่างนะครับ ตรงกันชนนะครับ ไฟหน้านะครับ อันนี้เป็น แอล อี ดี นะครับสามดวงเป็นตามสไตล์ใหม่นะครับ สีคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจะแตกต่างจากเจ้าคันที่จะมาจำหน่ายจริง เพราะว่าคันนี้เป็น first edition นะครับ จุดจุดดูของ first edition ก็คือกระจกบังลมหน้าครับ กระจกบังลมหน้าตรงนี้จะมีคำว่าโมริโซเป็นลายเซ็นคำว่าโมริโซโมริโซเนี่ยคือใครโมริโซเนี่ยก็คือลายเซ็นของอากิโอะโตโยดะนะครับ ซึ่ง ท่านเป็นประธานของ Toyota Motor Corporation นั่นเองนะครับ ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนะครับ อย่าง ฝากระโปรงหน้าและฝาท้ายเนี่ยเป็นวัสดุพิเศษแบบแมกนีเซียมนะครับ หลังคา เห็นด้านด้าน เห็นด้านด้านแบบนี้เขอะๆแบบนี้นี่อย่าดูถูกนะครับ นี่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชุดนะครับ ปั๊มขึ้นรูปทั้งชุดขอย้ำว่าปั๊มขึ้นรูป ทั้งชุดนะครับ แล้วก็ กระจกนะครับเป็นสีดำนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ช่วงซุ้มหรือโป่งล้อเนี่ยจะมีความยื่นออกมาจากซุ้มรถปกตินะครับ คือจะไม่เรียบจะมีมีมีเขาเรียกว่ามีมีมีความ อ่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นมุมตรงนี้ ซึ่งถ้าดูในรวมแล้วเนี่ยจากด้านหน้ามาจนถึงตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ารถน่ะ มีความเป็นหลักแอโรไดนามิกสูงมากนะครับ ล้ออัลลอยครับเป็นขนาด สิบแปด นิ้วถือว่าใหญ่มากเมื่อเทียบกับรถระดับ City Car นะครับ ตัวนี้ให้ยาง Michelin Pilot Sport นะครับ โฟร์นะครับมาขนาดก็คือ สอง สอง ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับเรียกว่าเป็นยางสปอร์ตพร้อมซิ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีชุดเบรกนะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเป็นเบรกแบบสี่ pot เนาะ นี่นะครับ แล้วเป็นแบบ monoblock นะครับ ปั๊มตา GR พิเศษ แล้วก็ จานเบรกนะครับมีความหนานะครับเป็นแบบ ventilate ก็คือเป็นจานเบรกแบบระบายความร้อนนะครับมีความหนาพอสมควรนะนี่ความหนาจานคือขนาดนี้เลยนะ ให้ดูนะครับ ผมไม่ได้นับเป็นหน่วยมิลลิเมตรหรือนิ้วนะครับแต่ว่ามีความหนามากๆและมีความใหญ่มากๆเรียกว่าล้อขอบสิบแปดอะเบรกและจานเบรกก็ใหญ่เต็มซุ้มล้อนะครับ ที่พิเศษนะครับของ GR Yaris อีกอย่างนั่นก็คือความเป็นรถ City Car สาม ประตูนะครับก็คือตัวรถเนี่ยก็จะมีการออกแบบให้เหมือนรถสปอร์ตคือประตูด้านหน้าเนี่ยจะมีความยาวนะครับแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยจะมี จะมีความยาวไม่มากนะครับถ้าสังเกตให้ดีถ้ามองมองเนี่ยน่าจะมองเห็นเนาะอันนี้คือเบาะนั่งคู่หน้าจะเห็นได้ว่าเรานั่งอยู่ตรงกลางรถพอดีนะครับนี่คือครึ่งรถพอดีเลยนะครึ่งรถพอดีเลยนะครับซึ่งเป็นแนวคิดแบบรถสปอร์ตจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีในเรื่องของชุดแต่งทางด้านล่างนะครับที่ให้มากับรถเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเบรก แบบสอง pot นะครับแล้วก็เป็นจานแบบ ventilate เหมือนกันก็คือจานเบรกแบบมีมีการระบายความร้อนตรงกลางได้นะครับครับส่วนทางด้านหลังนั้นก็เป็นท้ายแบบรมดำสีดำนะครับมีชุดสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับด้านล่างมี diffuser มาให้นะครับแล้วก็ท่อไอเสียคู่จริงนะครับเป็นท่อไอเสียคู่จริงๆแล้วก็ไฟนะครับก็ยังมีความเป็น Yaris อยู่นะครับไฟแบบนี้คุณจะเห็นได้จาก Toyota Yaris เวอร์ชันประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเอาละครับเห็นแบบนี้หลายคนอาจจะถามผมว่าแล้วมันแรงเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นบอกเลยครับว่าเครื่องยนต์รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องสามสูบนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เทอร์โบชาร์จนะครับกำลังนั้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะครับเป็นแล้วก็มีขายเฉพาะรุ่นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเท่านั้นที่สำคัญครับเห็นเล็กแบบนี้อีกอย่างนั่นก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรียกว่า GR Four นะครับระบบนี้เป็นระบบใหม่ล่าสุดซึ่งพัฒนามาเฉพาะสำหรับ GR Yaris โดยเฉพาะเลยนะครับเรียกว่าเป็นรถที่ครบครันสมรรถนะมีความหล่อความเท่ความดุดันนั่นแหละครับคือ GR Yaris นะครับ สำหรับในประเทศไทยในเบื้องต้นขอบอกก่อนเลยว่ามีความเป็นไปได้ที่รถคันนี้จะเข้ามาเพียง เจ็ดสิบ คันเท่านั้นนะครับในราคาเบื้องต้นที่แจ้งกันไว้ก็คือ สองจุดเจ็ด ล้านส่วนราคาเปิดตัวจริงๆจะเป็นเช่นไรนั้นติดตามได้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับเมื่อรถเปิดตัวจริงๆแล้วเราจะมาลุ้นกันว่า GR Yaris คันนี้จะมีราคาเท่าไหร่แต่บอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งในรถที่หลายคนหมายปองและน่าสะสมมากครับในยุคนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Toyota ครับ